เวลาเมาไม่ขับถามกันแบบนี้ดีกว่าเด็กๆค่ะลูกเวลาคุณพ่อคุณแม่หรือใครก็ตามออกไปดื่มเนี่ยอย่าลืมเตือนด้วยนะเมาไม่ขับนะป๊าป๊าเมาไม่ขับนะพี่ถ้าเกิดว่าเมาเนี่ยไม่ต้องขับไม่ต้องออกไปไหนเลยให้นั่งดื่มอยู่กับที่แล้วก็นอนไปตรงนั้นตื่นมาแล้วส่างเมื่อไหร่ค่อยกลับบ้านแต่ถ้าเกิดว่าไปกลางทางแล้วนั่งเมากันอยู่กับแกล้มหมดจะทำยังไงล่ะคะทีนี้ก็เมาไม่ขับไม่ใช่หรอ
เดี๋ยว
ไม่ใช่พี่จะให้ผมทำอะไร
ผมแบบ
ที่ไหน
ปล่อยหน้าวัดเนี่ย ผมปล่อยไม่ไหวครับ
นี่ไง ใช้นี่ไง
ไม่เอาใจผมไม่ได้
เดี๋ยวพี่ใช้ตำรวจไปซื้อต้มแซ่บด้วยนะไม่ใช่ร้านตรงไหนหรอหน้าวัดตรงไหน
ห น้าวัดกระดูกอ่อน
ร้านตรงไหนพี่ต้มแซ่บอ่ะ
มี
ต้มแซ่บอะไร
ตรงนี้กระดูกอ่อน
เอาจริงอะ
จริงมันขาย50 บาท
แล้วพี่อยู่ที่ไหนอยู่ที่เนี่ยนะ
อยู่อย่างเงี้ย
เอาได้ผมไปซื้อมาให้
ครับขอบคุณมากครับ พี่ ขอบคุณมากครับไอพี่เจอจะร่ำรวยนะ
เอาลูกพี่
ขอบคุณมาก
แล้วเมาพี่ก็นอนนี่นะไม่ต้องขับนะรถอะ
ก็เมาไม่ขับไงคุณตำรวจก็ถูกแล้วไงเมาไม่ขับแต่ถ้ากลับหมด
ไม่ใช่พี่จะให้ผมทำอะไร
หมายถึงกับแกล้มนะคะคุณผู้ชมถ้ากลับหมดคุณตำรวจก็
อืม
ที่ไหน
ไปซื้อให้หน่อยได้ไหมล่ะตอนแรกก็ยังงงๆนะคะแต่
ผมปล่อยไม่ไหวครับ
นี่ไง
เอาก็เอาเพราะว่าตำรวจต้องทำหน้าที่เพื่ออะไร
ไม่เอา
พี่ใช้ตำรวจไปซื้อต้มแซ่บด้วยนะ
พิทักษ์สันติราษฎร์ใช่ไหมคะตอนนี้เนี่ยประชาชนกำลัง
ไม่ใช่ร้านตรงไหนหรอหน้าวัดตรงไหน
หน้าวัดกระดูกอ่อน
ได้รับความเดือดร้อนจากการที่กับแกล้มมันหมดทำ
ร้านตรงไหนพี่ต้มแซ่บอ่ะ
อืม
ยังไงอะพี่บอลเวลาดื่มมันต้องมี
มี
ต้มแซ่บอะไร
กับแกล้มใช่ไหม
ตรงนี้กระดูกอ่อน
อืมกับบางคนก็ใช่
เอาจริงอะ
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยต้มแซ่บกระดูกอ่อนมันก็ทำให้การดื่มเนี่ย
จริง มันขาย 50 บาท
แล้วพี่อยู่ที่ไหนอยู่ที่เนี่ยนะ
คล่องคลอมากยิ่งขึ้นค่ะคุณผู้ชมสุดท้ายพี่
เอาได้ผมไปซื้อมาให้
ครับขอบคุณมากครับ
ตำรวจตกปากรับคำไปซื้อกลับแกล้มมาให้และพอเอามาส่งให้โอ้ยคุณลุงเนี่ยอวยพรให้คุณตำรวจฉ่ำเลยค่ะอวยพรให้ชุดใหญ่เลยซึ่งครั้งนี้นะคะสายตรวจสภ.เมืองสุพรรณค่ะพี่บอล10 ตำรวจโทภัทระอุ่นเจริญนะคะกับคู่หูบัดดี้ออกปฏิบัติการขี่รถมอเตอร์ไซค์ตระเวนตรวจสอบความเรียบร้อยในชุมชนแถวแถวตลาดหัวเมืองสุพรรณค่ะอยู่ๆก็มีคุณลุงคนนึงเนี่ยมาโบกรถมอเตอร์ไซค์คุณ
อืม
ไม่ใช่พี่จะให้ผมทำอะไร
ตำรวจ ก็เลยถามว่ายังไงลุงลุงก็เลยยื่นเงินให้แล้วก็บอกว่าฝาก
ที่ไหน
หน้าวัดเนี่ย
ซื้อต้มแซ่บกระดูกอ่อนหน้าวัดให้หน่อย
นี่ไง
ลุงอะเมาขี่มอเตอร์ไซค์ไม่ไหวเดี๋ยวโดนคุณตำรวจจับข้อหาเมาแล้วขับค่ะสุดท้ายตื้ออยู่แป๊บหนึ่งอ่ะคุณผู้ชมพี่ตำรวจใจอ่อนก็เลยไปซื้อให้นะคะและเอาคลิปนี้ไปโพสต์เอาไว้ใน TikTok คนดูตั้งหลายล้านครั้งแน่
ใช้นี่ไง พี่ใช้ตำรวจไปซื้อต้มแซ่บด้วยนะ วันไหนนะวันเนี้ย ต้มแซ่บอะไรร้านไหน
อืม
น่ารักมากสุดท้ายแล้วนะคะก็มีคนเข้าไปชื่นชมนะชาวเน็ตก็เลยแหกกันแซวเลยบอกว่า